วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำตาสองชั้นกันนะคะ
Beproud มาแชร์
สวัสดีค่ะหมอหลิงกันชิสา Beproud Clinic นะคะ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำตาสองชั้นกันนะคะ ตาสองชั้นนะคะ ก็จะแบ่งเป็นง่ายๆ ก็คือชั้นตาเล็กธรรมชาติแบบของเกาหลีนะคะ กับชั้นตาสายฝอก็คือเห็นชั้นตาชัด ชั้นตาคมหวานขึ้นค่ะ ชั้นตาเกาหลีนะคะ เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้า ต้องการที่จะเหมือนกับไม่แต่งหน้าก็ใช้ชีวิตประจำวันได้นะคะ แล้วก็ต้องการความเป็นธรรมชาติขั้นสูงสุด ก็จะไม่มีการบวมเยอะหลังทำแล้วก็เข้าที่ไวนะคะ เนื่องจากว่าชั้นตาเนี่ยมีขนาดค่อนข้างเล็กและธรรมชาติ ส่วนชั้นตาสายฝอเหมาะกับคนที่ต้องการแต่งหน้ากรีดอายไลเนอร์ชัดๆ หรือว่าชอบติดขนตาปลอมนั่นเอง แต่ว่าก็สามารถเลือกชั้นตาได้นะคะ ว่าไม่ให้ใหญ่เกินไปขึ้นอยู่กับเบ้าตาของคนไข้ด้วยนะคะ วิธีการสังเกตเบ้าตานะคะ ก็ดูว่าตัวชั้นตาค่ะกับคิ้วเนี่ยห่างกันมากน้อยแค่ไหน ถ้าบางคนเนี่ยค่ะชั้นตาตัวเบ้าตาเนี่ยแคบก็อาจจะทำชั้นตาสายฝอไม่ได้ชัดมากนะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนไปเป็นสายเกาหลีค่ะ ซึ่งอาจจะต้องส่งรูปมานะคะ และทางที่ดีจริงๆ ก็คือควรจะนัดมาปรึกษาแพทย์ค่ะ เพื่อจะได้เห็นชั้นตาที่ตัวเองเหมาะสมที่สุดค่ะ ตาสองชั้นนะคะ ปกติพักฟื้นก็แค่ประมาณ 2-3 วันแรกที่จะบวมหนักๆ แต่ก็ไม่ถึงกับลืมตาไม่ขึ้นหรือว่าใช้สายตาไม่ได้นะคะ การมองเห็นปกติทุกอย่างหลังทำค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ก็จะยุบตัวลงค่อนข้างมากแล้วค่ะ ที่ประมาณ 1-2 เดือนก็ยุบมากๆแล้วค่ะ แล้วก็จะไปเข้าที่ 3-6 เดือนแล้วแต่บุคคลค่ะ ฝากสำหรับคนที่อยากทำตานะคะ ก็ดู reference ค่ะว่าเราชอบชั้นตาแบบไหน ก็ดูว่าเบ้าตาเราเนี่ยสามารถเข้าได้กับตัว reference อันนั้นด้วยหรือเปล่านะคะ แล้วเวลามาคุยกันนะคะ ก็จะได้คุยกันง่ายขึ้นค่ะ สามารถติดสติกเกอร์ตาสองชั้นเทียบดูว่าตาตัวเองเนี่ยขึ้นชั้นได้ประมาณไหนที่ชอบ แล้วก็ถ่ายรูปมาคุยกันได้เลยนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักแชทเข้ามานะคะ แล้วก็เพื่อมาจองคิวปรึกษากันได้เลยที่ Beproud Clinic นะคะ สวัสดีค่ะ